ในช่วงนี้มี เรื่องราวที่ สร้าง ความฮือฮาพอสมควร โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการศึกษา มีการประกาศของกระทรวงศึกษาธิการว่า ต่อไปนี้ จะต้องไม่บังคับเด็กให้ตัดผมเกรียน เด็กผู้หญิงสามารถปล่อยผมยาวได้ ก็มีปฏิกิริยา108บางคนก็ เห็นด้วยอีกบางคนก็ไม่เห็นด้วย แต่โดยภาพรวมทั่วไปแล้วเด็กส่วนใหญ่จะรู้สึกมีความพอใจ จริงๆแล้วบางที สมัยก่อนนั้นนะมักจะคิดกันว่าการที่ให้เด็กตัดผม แล้วก็ไม่ให้เด็กไปสนใจกับเรื่องผมมากมายนั้นจะได้หันความสนใจมาเล่าเรียนศึกษา แต่จริงๆแล้ว ในสถานการณ์ของเด็กทุกวันนี้ของเยาวชนทุกวันนี้ อะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงไป ฉะนั้น บางทีที่คิดว่าการที่จะให้เด็กเขาตัดผมสั้นมีการตรวจตราอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะยิ่ง ในแต่ละเช้าของวันจันทร์ อาจารย์ฝ่ายปกครองก็จะเดินตรวจมีการวัดมีการลงโทษหากว่า ไม่เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นนั้น สิ่งนี้แทนที่จะทำให้เด็กสามารถเรียนได้ดี จากมุมมองของจิตวิทยาเราก็จะพบว่าเด็ก มีความกดดัน และเมื่อมีความกดดันแล้ว การเล่าเรียนการรับรู้เนื้อหาวิชาต่างๆนั้นก็ไม่ได้เต็มร้อย เวลาที่เราทำอะไรด้วยความสุขด้วยความยินดี ใจสบาย เรามักจะทำสิ่งนั้นได้ดีและทำไปก็มีความสุขไป แต่หากว่าใจของเราไม่สบาย แล้วนั้นทำไปด้วยความกดดัน ความกดดันนั้นมันทำให้เปอร์เซ็นต์ของความ สุขใจเปอร์เซ็นต์ของการรับรู้ เปอร์เซ็นต์ของประสิทธิผลของการกระทำนั้นลดลง ฉะนั้นถ้ามองจากแง่นี้แล้วถ้ามองในแง่ของจิตวิทยา ก็จะเห็นว่าการที่ทางกระทรวงศึกษาธิการเขากำหนดให้ มีการ อนุโลมให้เด็กผู้ชาย ตัดผมรองทรงได้เด็กผู้หญิงสามารถปล่อยผมยาวได้เพียงแต่ต้องรวบไว้ให้เรียบร้อยนั้นก็อาจจะเป็นการเปิด วิถีใหม่ ของการเรียนการศึกษา ทำให้เด็กมาโรงเรียนนั้นมาด้วยความสบายใจมาด้วยความรู้สึกว่ามีความเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่ เป็นเพราะว่าถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่บางทีตัวเองก็ไม่ชอบ จะพูดกันในความเป็นจริงแล้วถ้าทุกคนที่เป็นเด็กจะเข้าใจว่า เวลาที่จะต้องตัดผมเกรียนแบบนั้นเวลาที่ตัดผมสั้นแบบนั้นมันทำให้เกิดความกดดันไม่น้อยเลยทีเดียว ทั้งหมดเหล่านี้ถ้ามองดูแล้วจะเห็นได้ว่า ถ้าคุณพ่อบอสโกคงจะบอกเช่นเดียวกันว่าการอบรมมันเป็นเรื่องของหัวใจ เวลาที่เรา สามารถเข้าไปถึงใจ และใจสื่อกับใจของเด็กของเยาวชนนั้น การพูดคุย การให้เนื้อหาการบอกวิธีการ การแนะนำมันก็จะเป็นไปด้วยดี ฉะนั้นถ้ามองจากแง่นี้แล้วจะเห็นได้ว่า แม้จะมีกฎเกณฑ์ต่างๆในเรื่องของการเรียนการศึกษาการวางตัวในโรงเรียนเครื่องแบบและอื่นๆสิ่งหนึ่งซึ่งจำเป็นมากนั้นก็คือการที่ สถาบัน ครูบาอาจารย์ทุกบุคคลที่เกี่ยวข้องแม้กระทั่งผู้ปกครองเอง ต้องสามารถที่จะให้เหตุและผล ในสิ่งที่เรียกร้องให้เด็กทุกวันนี้ทำ เพราะว่าเด็กทุกวันนี้มีความ ฉลาดสามารถที่จะรอบรู้108หากว่ายังเป็นการกระทำที่เหมือนเดิมนั่นก็คือ บังคับให้ทำ แล้วนั้นไม่ต้องชี้แจงอะไรมากมายเพียงแต่ใช้การบังคับอย่างเดียว สั่งแล้วก็ต้องทำเด็กก็จะรู้สึกมีความกดดันแม้แต่เขาไม่ได้แสดงออกแม้แต่เขาจะไม่ ทำอะไรในสิ่งตรงข้ามประท้วงหรืออะไรก็ตามแต่ในใจลึกๆนั้นมีการต่อต้าน นี่ก็คือการสกัดกั้น กระบวนการของการอบรมแล้วโดยปริยายใจถูกสกัดกั้นใจไม่เปิดรับ ฉะนั้น เวลาที่จะให้ระเบียบวินัยที่เด็กที่จะต้องทำเพื่อความเรียบร้อย เพื่อประสิทธิภาพของการเรียน เพื่อการมีวินัยในการเป็นนักเรียนนั้น จะต้องอธิบายให้เหตุและให้ผล ยังไม่พอ เหตุผลที่ให้นั้นไม่เพียงแต่เป็นการให้เหตุผลเพื่อ ยังผลประโยชน์หรือว่าเพื่อความเรียบร้อยเพื่อกฎเกณฑ์ไม่ใช่ สิ่งที่จะต้องให้เหตุผลนั้นก็คือทุกอย่างเหล่านี้ ท้ายที่สุดแล้ว ก็ไปตกอยู่ในความดีของเด็กเอง เด็กจะได้ประโยชน์เต็มๆเด็กจะได้ประสิทธิผลเต็มร้อย ทั้งหมดเหล่านี้เด็กก็จะเปิดใจกว้างเพราะรู้ว่าเบื้องหลัง หลายๆสิ่งที่ทำแล้วรู้สึกอึดอัด แต่ในท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่ต้อง ทำต้องปฏิบัตินั้นส่งผลให้แก่ตัวเด็กเองโดยที่ ผู้ปกครองเอง ครูฝ่ายปกครองเอง ก็ไม่ได้รู้สึกว่าพอเด็กทำแล้วก็เป็นความสำเร็จของตัวเอง แล้วรู้สึกพึงพอใจไม่ใช่ แต่หลายครั้งเสียอีกที่คุณพ่อคุณแม่ต้อง ยอมทน ต้องฝืนความรู้สึกของตนเองเพื่อบอกเด็กบางอย่างนั้น โดยที่ชี้แจงให้เห็นเลยว่าเบื้องหลังและท้ายที่สุดแล้วเป็นความดีของเขาเขาได้รับเต็มๆนั้น เด็กก็จะเห็น เมื่อเห็นว่า ผู้ที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ ทำทุกอย่างเพื่อตัวเขา เขาก็จะเปิดใจกว้างไอการร่วมมือก็จะเกิดขึ้น การร่วมมือนั้นหมายความว่าหลังจากที่เห็นทุกอย่างแล้วตามเหตุผลแล้วแสดงว่าเขาสบายใจไม่ใช่ แต่บางครั้งแม้แต่เขารู้สึกอึดอัด แม้แต่เขารู้สึกลำบากแต่เขาพร้อมที่จะฟันฝ่าความยากลำบากความอึดอัดนั้นเพราะในท้ายที่สุดแล้วคนที่ได้ประโยชน์เต็มร้อยก็คือตัวเขาอีกเหมือนเดิม ฉะนั้น ในการประกาศกฎเกณฑ์ต่างๆคุณพ่อบอสโกจึงบอกว่า บุคคลซึ่งต้องการจะ ประกาศกฎเกณฑ์การสร้างวินัยการสร้าง สิ่งต่างๆที่จะเป็นนิสัยใจคอของเด็กที่งดงามนั้น จำเป็นที่จะต้องมีความภาคเพียร ในการที่จะให้เหตุและให้ผล อธิบายให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ท้ายที่สุดและทุกสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่จะส่งผลดีให้แก่เด็กเองในเวลานี้ในอนาคตและเสมอไป เมื่อเป็นอย่างนี้ล่ะก็ทำให้เกิดมีการเปิดใจกว้างขึ้นและพร้อมที่จะน้อมรับ แล้วก็พร้อมที่จะร่วมมือ เหตุและผลนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับตัวที่เป็นกุญแจเปิดประตู ดวงใจของเด็ก ถ้าหากว่าเด็กยังไม่เห็นเหตุผล ของคำสั่ง ของกฎเกณฑ์ จิตใจของเด็กนั้นจะถูกสกัดกั้น และเมื่อสกัดกั้นแล้ว อะไรที่ดีงามแม้แต่จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะรับ คุณพ่อบอสโกจึงแนะนำอยู่ตลอดเวลาว่าในระบบการ อบรมของคุณพ่อนั้นเรื่องของการใช้เหตุผล ยังไม่พอ ต้องมีเหตุผลซึ่งโน้มน้าวไปถึง ตัวของเด็กเองจนกระทั่งเด็กเกิดความตระหนักใจว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านี้ก็คือความดีของเขาแล้วก็เพื่อประโยชน์ของเขาเต็มๆและเป็นความหวังดี ของทุกคนที่พยายามช่วยเขา เมื่อนั้นแหละเด็กก็จะเปิดใจกว้างและพร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าจะพูดกันแล้วการที่จะบังคับให้ใส่เครื่องแบบการที่จะบังคับให้ตัดผมให้เรียบร้อยการที่จะบังคับให้เด็กมีวินัยเวลามาโรงเรียนนั้น เด็กเองก็ มีความพร้อมที่จะทำอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่า จะทำด้วยความสบายใจ หรือว่าจำยอมต้องทำทำไปบ่นไป มันขึ้นอยู่กับเหตุผลของการชี้นำ ของการที่บ่งบอกถึงเจตนาของระเบียบแต่ละข้อของวินัยแต่ละอย่างของกฎเกณฑ์ที่สร้างกันขึ้นมาเพื่อความเรียบร้อยในสถาบันนั้น คุณพ่อบอสโก จะยืนยันอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาในการอบรมนั้นก็คือ การอบรมเป็นเรื่องหัวใจกับหัวใจ ทุกอย่างที่เข้าไปถึงหัวใจได้ นั่นก็คือ การอบรมเริ่มต้นแล้ว และเพื่อจะสามารถเข้าไปถึงหัวใจของแต่ละหัวใจ เด็กจะต้องเห็นได้ชัดเจนด้วยเหตุและผล ว่าสิ่งที่ กำลังได้รับการอบรม ผู้อบรมครูบาอาจารย์พ่อแม่กำลังพยายามสอนเขาอยู่นั้นเพื่อตัวเขาโดยเฉพาะเพื่อความดีของพวกเขาเอง การอบรมก็จะเริ่มต้นขึ้นและจะทำให้มีการต่อเนื่องส่งผลระยะยาว สำหรับเด็ก และประสิทธิผลของการอบรม ก็เป็นที่แน่นอน